สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนาม ใหม่นะ สโมสร ลำพูนวอริเออร์ครับ วันนี้เรามาอัปเดตงานนะครับ ในส่วนของสนามกีฬาที่ กำลังมีการ ก่อสร้างนะ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามใหม่นะของสโมสรลำพูนวอริเออร์นะครับ วันนี้เรามาดูกันว่างานที่มีการก่อสร้างนะครับ สนามกีฬาของสโมสรจะเป็นยังไง มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว วันนี้เรามากันที่สนามไปข้างหลังครับ ไปครับ จากคราวที่แล้วนะเราไป ทางฝั่งอัฒจันทร์ทิศตะวันออกนะครับ ก็ตอนนี้ก็เห็นว่าหลังคานั้นก็ โครงหลังคาเรียกว่าเสร็จแล้วนะ แล้วก็มีการก่อนะครับด้านหลังของตัว อัฒจันทร์นะครับ ซึ่งจะเป็นห้องน้ำนะ แล้วก็จะเป็นห้อง อื่นๆนะครับ ที่ใช้สำหรับ ตัวอัฒจันทร์ฝั่งโน้นนะครับ ส่วนฝั่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับ อัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันออกครับ ตอนนี้หลังคาคือช่องสุดท้ายนะที่กำลังจะติดตั้งไปในอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ช่องสุดท้ายจริงๆด้วย ที่เห็นด้านบนเป็นตัวของ หลังคาอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะเหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ในส่วนของอัฒจันทร์นะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะว่า สภาพโดยรวมเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ด้านหลังนะ จะเห็นว่าตอนนี้อัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันตกนะ ก็มีการติดตั้งนะครับในส่วนของ โครงหลังคานะครับ ที่จะรับนะ ในส่วนของนักกีฬาแล้วก็ผู้ชมนะ บริเวณอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันตกนะครับเหลืออีกนิดหน่อยนะได้มาสุดแล้วนะครับ เหลือตรงข้างบนผมที่เห็นเนี่ยฮะตอนนี้ก็กำลังเชื่อมอยู่คาดว่าอีกสักสองวันหลังคาฝั่งนี้ก็น่าจะแล้วเสร็จครับ ตอนนี้อัฒจันทร์ทั้งสองฝั่งนะก็ถือว่านะครับ งานโครงหลังคาเนี่ย แล้วเสร็จเรียกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กันไปเลยนะครับเหลือเฉพาะตัวของ อ่าแผ่นปูหลังคานะซึ่งเข้าใจว่าจะเป็น pattern sheet นะครับกำลังสั่งผลิตนะครับอีกสักสองอาทิตย์นะน่าจะแล้วเสร็จแล้วก็มามุงที่นี่ได้นะครับแล้วมาดูกันอีกทีครับ มีคนถามนะครับว่าด้านบนของตัว อัฒจันทร์นะชั้นสูงสุดจะมีห้องอะไรหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวผมเอาแปลนมาให้ดูนะแต่ตอนนี้เท่าที่ดูจากหน้างานนะก็คือว่ามีการทำในส่วนของห้องน้ำนะด้านบนของตัวอัฒจันทร์ชั้นสูงสุดนะครับซึ่งถ้าเป็นฝั่งทางทิศตะวัน ออกนะครับจะเห็นว่า มีการก่อนะห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะครับซึ่งก็กำลังจะตามไปติดๆครับผม ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นในส่วนของ ตัวโครงสร้างนะแบบโครงสร้างหลักจริงๆนะครับถือว่าตอนนี้ได้อยู่สัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะถ้าสำหรับในตัวของงานโครงสร้างหลักนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัวอัฒจันทร์ก็ดีนะไม่ว่าจะเป็นตัวของโครงอาคารนะครับรวมถึงสุดท้ายคือโครงของหลังคานะครับที่เป็นงานโครงสร้างหลักๆเนี่ยตอนนี้ถือว่าทำการติดตั้งนะแล้วก็มีการก่อสร้างนะครับประมาณสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้จะเป็นเรื่องของงานภายในนะครับเดี๋ยวเราไปดูงานภายในกันนะว่างานภายในของภายในอาคาร ทำกันไปถึงไหนแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับไปครับ ตอนนี้ด้านใต้นะครับของตัวอัฒจันทร์นะจะเห็นว่ามีช่องนะครับจริงๆตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ บันไดทางขึ้นนะจากใครที่แล้วจะเห็นว่าข้างบนนะครับก็จะมองทะลุลงมาเป็นช่องเล็กๆนะช่องนี้ช่องที่เห็นคือช่องบันไดสำหรับ ทางขึ้นอัฒจันทร์นะครับซ้ายขวาที่จะไปในตัวของอัฒจันทร์ครับ ข้างในตอนนี้เรียกได้ว่าลุม กันทั้งก่อทั้งฉาบนะครับอยู่ด้านในเนี่ยถือว่าแบบมาเต็มมากนะครับระหว่างนี้ปูนนี่มารอเป็นกองๆนะครับเพื่อว่าจะได้ ฉาบให้แล้วเสร็จนะหลังจากนี้พอเอ่อเรียกว่ามุงหลังคานะ แล้วเสร็จนะครับก็จะมี เรียกว่าข้างในเนี่ยก็จะปราศจากน้ำมากขึ้นนะแล้วก็จะมีการติดตั้งครับในส่วนของนี่ฝ้าเพดานนะ อันนี้เป็น ด้านหลังนะของตัวอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันออกนะครับตัวนี้ก็มีการทำพื้นที่ด้าน หลังนะมีการเทพื้นแล้วนะครับก็จะเป็นซุ้มเนาะประตูทางเข้าของตัวอัฒจันทร์ฝั่ง ทิศตะวันออกนะครับว่ามีพื้นที่ ด้านหลังนะครับพอสมควรนะก็จะอยู่ประมาณแถวนี้นะแล้วก็ มีซุ้มนะครับแล้วก็เดินเข้ามาด้านในของตัวอาคารครับผม ส่วน ด้านหลังผมนะเป็นโคมไฟนะอ่ะให้มองนี้มุมนี้จะเห็นกว่านะโคมไฟทั้งสองต้นนะจริงๆมีฝั่งละสองข้างนะครับก็คือว่าความสูงตอนนี้กำหนดมาแล้วนะครับที่ความสูงประมาณสามสิบสองเมตรนะในแถวล่างสุดนะครับเพื่อจะให้มุมแสงที่เหมาะสมนะครับสำหรับการใช้งานนะครับแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีแถวถัดๆไปนะครับตามรายการคำนวณเนี่ยในพื้นสนามที่เห็นนะครับทั้งหมดเนี่ยค่าความสว่างเฉลี่ยเนี่ยตอนนี้ถ้าเฉพาะรายการคำนวณนะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ลักนะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องถามว่าเอ้ยจริง หนึ่งพันหกร้อย นี่ดีไหมดีดีแน่นอนนะครับที่คำนวณต้อง หนึ่งพันหกร้อย เพราะว่าหลังจากที่ใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับแสงก็จะมีการ drop ลงนะแล้วก็จะมีในส่วนของเอ่อความสกปรกเนาะมีคราบ มีฝุ่นอะไรเงี้ยไปเกาะตรงบริเวณหน้าของเลนส์หรือว่าหลอดไฟเงี้ยทำให้แสงมัน drop ลงได้นะครับเนื่องจากว่าโคมพวกนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ทำความสะอาดนะเพราะว่ามันขึ้นไปทำความสะอาดยากเนาะก็ต้องมีการคำนวณเผื่อไว้นะครับให้ค่า average อยู่ในมาตรฐานของไทยลีกนะก็คือ หนึ่งพันสองร้อย ลักซ์ซึ่งที่นี่หลังจากที่มีการคำนวณเสร็จแล้วนะครับได้มาตรฐาน หนึ่งพันสองร้อย ลักซ์แน่นอนครับผมไปครับ เพราะที่นี่คือสนามใหม่ ลำพูนวอริเออร์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าหลังจากที่มุงหลังคาทั้งสองด้านเสร็จแล้วครับไว้เจอกันครับผม เจอกันครับ